สวัสดีค่ะพี่น้อง มาผสมสวนค่ะพี่น้อง สวนลิ้นจี่จ้า สวนลิ้นจี่มีหมากลิ้นจี่ทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนได้สองปีแล้วค่ะพี่น้อง แทงยอดงามงามค่ะพี่น้องสองปีสะออนหลายค่ะพี่น้อง กว่าสิปลูกได้สองปีเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิซั่วสิใหญ่เด้พี่น้อง ก็ สะออนอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นงามงามทุเรียนสองปีค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้ะ ลำต้นใหญ่แล้วค่ะพี่น้องสะออนหลายค่ะพี่น้อง ต้นอันนี้ต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะพี่น้อง สาป่าค่ะ มีปลานิลค่ะพี่น้อง น้ำ พักไว้จ้ะไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะพี่น้องจ้ะเลี้ยงปลานิลท่านไหน มีอาหารให้เพิ่นกินอยู่ค่ะอาหารป่าค่ะพี่น้อง มีหมาละมดค่ะพี่น้อง ต้นบักทันก็มีค่ะพี่น้อง พันธุ์นมสดค่ะพี่น้องออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง ของลูกสาวซื้อมาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สาหอยหอลูกชายค่ะ มีเลี้ยงปลาซิว มีกล้วย รอบสาลูกชายก็เอาทุเรียนมาปลูกนำค่ะคุณจ้ะงามงามของเพิ่นแล้วค่ะพี่น้อง ปีกล้วยก็ใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ปีกล้วยค่ะพุ่นถือขี้ไก่เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ขี้ไก่เด้อค่ะพี่น้องเด้อหน่วยจะได้ใหญ่ๆ ปีใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อันก็ปลาชมพูค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆจ้ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้องต้นทุเรียนกำลังงามค่ะพี่น้อง มีตอนกิ่งใหญ่นำค่ะพี่น้อง ลิ้นจี่นอพอหนึ่งค่ะกำลังออกรากแล้วค่ะพี่น้องนะคะงามงามค่ะพี่น้องบริเวณสวนบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า